มูลนิธิการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคมร่วมกับ สถาบันปัญญาปิติเสนอ ตลาดนัดความสุขปี 6 ตอน 3สุข ณ ริมฝั่งสาละวิน ตลาดนัดความสุขเริ่มต้นแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขภายใต้ชื่อของงานมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 จนถึงปัจจุบัน สำหรับในปี พ.ศ. 2555 และปี พ.ศ. 2556 เราเดินทางไปแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขกันที่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก ปี พ.ศ. 2557 และปี พ.ศ. 2558 ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ปีที่ 5 ปี พ.ศ. 2559 เราขยายต่อไปยังอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับในปีนี้ตลาดนัดความสุขก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 อย่างน่ายินดี ภายใต้ชื่อของงาน ตลาดนัดความสุขปี 6 ตอน 3สุข ณ ริมฝั่งสาละวิน และเรามาถึงที่นี่แล้ว ศูนย์การเรียนรู้หญ้าแพรกสาละวิน ณ หมู่บ้านแม่ลามาน้อย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายในงานจะใช้คูปองเป็นตัวกลางในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเล่น แลก และร่วมกันสนุกสนานกับกิจกรรม เริ่มต้นจากการลงทะเบียน การรับคูปองจำนวนเท่ากันทุกคน การเปิดงานโดยผ่านผู้นำชุมชน และเดบือ สาวน้อยจากศูนย์การเรียนรู้หญ้าแพรกสาละวิน ที่เป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้
วันเด็กแห่งชาติ
เย้ ผู้ใหญ่จ้า จ้า
คุณครูยังทำหน้าที่เป็นครูคนดี ครูของแผ่นดิน
กิจกรรมภายในงานก็มีทั้งร้อง เล่น เต้น ที่ผู้ให้และผู้รับได้ร่วมกันทำกิจกรรมและแบ่งปันความสุข รวมถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ออกมาจากหัวใจ ตลาดนัดความสุข คือกิจกรรมที่ผู้ให้และผู้รับ นั้นเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้งานออกมาสมบูรณ์แบบ ซึ่งทุกเรื่องราวในตลาดนัดความสุขปี 6 นี้จะตรึงไว้ในใจทุกคนที่ร่วมกันแบ่งปันความสุขตราบนานเท่านาน
สวัสดีค่ะ ชื่อสนาพอค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภวรรณเวตุค่ะ สวัสดีค่ะ สนุก ชอบมาก แล้วก็เด็กที่สาขา วันเด็ก สนุกมากเลยค่ะ ได้รับของรางวัล ได้เล่นเกม ได้แจกขนม ได้แจก อาวุธ ของโลโก้ ขอบคุณ ขอขอบ ผู้ใหญ่ที่ใจดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานและนักศึกษา
ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันสามหมู่บ้านค่ะหมู่กลุ่มแล้วก็คนแล้วก็งานหนูก็เป็นเครือข่ายการค่ะที่เรา ทำให้รู้แล้วก็เก่งได้เครือข่ายกันได้เครือข่ายของเราค่ะที่สามารถ แบบชาวบ้านค่ะแล้วก็อยู่ที่นี่ก็นักศึกษาที่ก็ค่ะ ค่ะแล้วก็มาร่วมก็ เยาวชนของประเทศไทยด้วยค่ะ ก็ เราก็มาร่วมกันค่ะทำให้แบบเรา จับกลุ่มกันได้แล้วก็ งานก็ไปได้ดีค่ะค่ะ